เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไป เฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้อยู่ผมนะครับ Diw tv นะครับผมทุกคนหลายๆคนเนี่ยก็คงทราบเกี่ยวกับ Roblox ในตอนนี้แล้วนะครับว่า Roblox ในตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถเข้าได้นะครับทุกคนคือหลายคนเนี่ยเป็นทุกคนนะครับไม่ใช่เป็นหลายคนคือเป็นทุกคนเลยเพราะว่าเนี่ยทุกคนดูดิอ่ะทุกคนดูก่อนเห็นไหมครับเนี่ยพอกด F5 อะไรนี่ก็ รีแล้วมันก็ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยดูดิทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองกดพวก friend อะไรมาเข้าได้ปะนะเดี๋ยวดูนะครับผมโอเค friend เข้ามาตรง friend อะไรนี่ก็ ไม่รู้ว่าอันนี้อะไรเนี่ยให้ยืนยันเพื่อนอวตารเดี๋ยวผมลองกดดูก่อนนะครับFail to load โอ้โหเรียบร้อยโหลดอะไรไม่ได้นะครับทุกคนโอเคก็กลับมาหน้า Roblox ก็ไม่มี map อะไรหรืออะไรโหลดขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วจะมีทางแก้ไขหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็มาพูดกันในคลิปนี้นะทุกคนโอเคมา เดี๋ยวเราไปดูหน้าอันนี้ก่อนนะครับทุกคนก็ทาง Roblox เนี่ยเขาให้กดเข้าไปดูนอน login อะไรเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยแต่พอเข้ามาเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือเขาได้แจ้งไว้นะครับผมนี่เดี๋ยวเราเนี่ยเอาไปแปลนะครับเอาไปแปลทุกคนจะได้เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรเนาะโอเคแปลดีกว่านะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอัปเดตเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้วก็เหมือนทำนองว่า ตอนเนี้ย Roblox นะครับหนึ่งนะความคิดผมนะ ไม่แบบว่าคือเซิร์ฟมันไม่ดีนะครับเซิร์ฟมันล่มหรือไม่ก็กำลังอัปเดต อันนี้ทาง Roblox นะ น่าจะกำลังอัปเดตนะครับเพราะเขาก็เขียนอย่างนี้มานะครับผมโอเคเรามาดูกันนะครับสถานะเหตุการณ์บริการหยุดชะงักอ๋อ โอเค ครับก็หยุดชะงักไปเลยอยากจะลองให้ นี่ใช่ไหมที่มันเกิดขึ้น ในตอน เมื่อวานใช่ไหมเดี๋ยวผมดูสิ ตรวจสอบประสบการณ์ของผู้เล่นหลายคนได้รับผลกระทบ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนแบบว่าเซิร์ฟเวอร์มันเน่า <laughs> อันนี้นะบริการหยุดชะงักคือเป็นทุกที่เลยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ที่เดียวนะเป็นทุกที่ในที่นี้หมายถึงว่าเว็บไซต์นะครับ mobile app Xbox App นะครับคือเป็นหมดเลยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมเขาก็ขึ้นอยู่นะครับว่าแบบบริการหยุดชะงักบริการหยุดชะงัก มันหยุดชะงักหมดเลยนะครับแล้วถามผมนะครับว่าวิธีแก้เนี่ยแก้ยังไงนะครับ ก็คือไม่ต้องทำอะไรทุกคนรอครับรออย่างเดียวรอให้ทาง Roblox เนี่ยนะครับ กลับมาเล่นได้ปกติคือจริงๆคือรออย่างเดียวเลยนะครับคือทุกคนไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่สามารถจะหาวิธีทาง เล่น Roblox เนี่ยในตอนนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเหมือนมันหยุดชะงักหรือว่าทำการอัปเดตอยู่ทุกคนก็ต้องรอกันหน่อยอดใจรอกันหน่อยนะครับทุกคนเฮ้ยรอผมก็รอเหมือนกันเพราะอยากเล่นเนี่ยตอนนี้ Roblox คือโคตรอยากเล่นเลยนะครับแต่ก็ต้องรอนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะก็อยากจะลองให้อยู่นะก็แบบอยากเล่นนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็แบบหยุดชะงักก็มันหยุดชะงักอ่ะโอเคแต่ก็รอกันไปนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับหาเกมอื่นเล่นรอกันก่อนนะผมก็หนึ่งในนั้นนะครับที่ไม่ได้เล่นนะครับทุกคนอยากจะลองให้เหมือนกันนะโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนก็มาแจ้งไว้แล้วก็มาดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคก็เจอกันคลิปหน้าทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้านี้ไปก่อนสวัสดีครับผม